สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ จะมาอัปเดตเรื่องการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดให้ฟังนะคะ ว่ามีผลข้างเคียงอะไรบ้าง เดี๋ยวมาฟังกันนะคะ นี่ ของน้องสาได้มาเดอร์นา คุณสามีได้ฟราเซอร์มาฟังกันนะคะว่าเรามีผลข้างเคียงหรือว่ายังไง โอเคค่ะ ฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม Hi everyone how everyone doing อาสุขเสมอมันเสมอมันเครือไหม ความเก็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มี มื้อนี้น้องสาสิมีเรื่องราวมาอัปเดต มาโชว์มาเว้าให้ฟัง เม็ดเอียงเพแวในมือ อ้าวเข้ามาเบิ่ง เห็นว่าพี่น้อง เห็นว่าพี่น้อง อันนี้เป็นอ่าที่น้องสาไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดมา ชื่อว่ามาเดอร์นาของน้องสา โอเค ถ้าผู้ใดได้อันนี้ก็แสดงว่าดีค่ะ ปลอดภัยบ่มีหยังบ่มีหยังผลหยังข้างเคียงเลยค่ะ คือมีแค่แค่ตอนที่เราไปใหม่ ๆ นะคะ หลังจากที่เราไปฉีดมาแล้ว หลังจากได้ประมาณหกชั่วโมงก็สิรู้สึกว่ามันเจ็บบวมนะคะ เจ็บมากปวดมากก็แล้วแต่ แล้วแต่พลังของไขมัน แต่มันก็ต้องมีเจ็บมีปวดกันทุกคนนะคะ หลังจากหลังจาก ห้าถึงหก ชั่วโมง บางคนนะถ้าถ้าร่างกายไม่แข็งแรงพอก็ สาม ชั่วโมงก็มีผลนะคะ หรือว่าใครที่ไปมูฟไปร่างกายที่ว่าแขนไปเดิน ไปจับนู่นจับนี่มาอะไรยกของหนักนี่อาจจะปวดเร็วกว่าคนปกตินะคะ คือไม่เป็นไรไม่มีปัญหานะคะ ไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้น ถ้าถ้าผู้ใดได้ซื้อนี่นะคะ มาเดินหน้าของน้องสา โอเคบ่มีหยังบ่มีผลบ่มีผลข้างเคียงหยังนะคะ คือน้องสาก็ไปมาเรียบร้อยได้สองอาทิตย์แล้วค่ะ คือจะเข้าอาทิตย์ที่สองนี้คืออาอาทิตย์สุดอาทิตย์ที่แล้วเป็นเข็มสุดท้ายนะคะ คือมาอัปเดตละเบื้องเล่า บอกเล่าเก้าสิบให้ฟังพอได้ยินข่าวหลายๆหม่องหนาหูหนาตาเชื่อเสียเหลือเกินว่า บางทีพยาบาลที่ไปฉีดมาแล้วก็มีผลข้างเคียงต้องไปเข้า ไอ ซี ยู อะไรคืออาจจะแต่ละคนแต่สภาพร่างกายของคนนะคะ ความแข็งแรงของคนมันบ่คือกันมันบ่เท่ากัน หรือว่าแต่ละชนิดของวัคซีนก็แตกต่างกันนะคะ นี่ของน้องสาชื่อนี้ถ้าใครได้ได้ซื้อนี่ปลอดภัยเลยค่ะซื้อมาเดินน่ะค่ะ ผู้ใดได้ชื่อนี้ ปลอดภัยแข็งแรงอย่างของคุณสามีนะคะ คุณสามีอยู่ไหนคะ คุณสามีของคุณคุณสามี รอดูของคุณสามีนะคะ ว่าคุณสามีได้ยี่ห้ออะไร มาเลยค่ะ คุณสามีค่ะมาโชว์ท่านผู้ชม มาแล้วค่ะ คุณสามีของฉันอาโชว์คุณคุณสามีเขาไอของ Is your price right honey? You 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 feel okay? You you feel okay? Nothing wrong? No, no, nothing. Yeah คุณสามีคุณ <laughs> ไอ้เนี่ยคุณสามีถือเอาเลย คุณสามี คุณสามีได้ก่อน ฉีดก่อนคือ เห็นไหมคะ แต่ละคนแต่ละคนนะคะ มันมันไม่ได้เหมือนกันนะคะแบบของคุณสามีนี่ก็จะเป็นสามอาทิตย์ไปหนหนึ่งของน้องสาก็จะเป็นเดือน ก็จะไปเข็มที่สองนะคะเราปลอดภัยแล้วใช่ไหมคะคุณสามี เราทั้งคน ทั้งสองคนนะคะ เราปลอดภัยแล้วค่ะ เราปลอดภัยทั้งทั้งบ้านเลยค่ะ ทั้งคุณคุณหมอ คุณหมอน้องแนนซี่ เขาก็ได้อันเดียวกัน ชื่อเดียวกันกับของแม่ ไม่มีใครเป็นอะไรเคย ไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ แบบว่าเราปลอดภัยได้แล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ เหลือนั้นเราก็เหลืออีก ห้าเปอร์เซ็นต์เราก็ take care ตัวเอง คือ take care ตัวเองแบบใดวิธีใดคือพี่น้อง คือเราต้องกินอาหารให้ถูกสุขภาพพลานามัยนะคะ ตามหลักห้าหมู่แล้วออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ ออกกำลังกายออกกำลังกายสู้สู้สู้โรคสู้ภัยนะคะ โอเคนะคะ ก็อัปเดตให้ให้รู้ทั่วโลกกันเท่านี้ว่าบ่ต้องย่านนะคะ แล้วถ้าผู้ใดใดแบบใดซื้อใดถ้าเห็นแบบใดซื้อซื้อจังนี่กับปลอดภัยนะคะ ถ้าผู้ใดได้ไวรัสชนิดนี้ ชื่อนี้นะคะ หายห่วงเลยค่ะ โอเคนะคะ รักนะคะทุกคน สู้โรคสู้ภัยปลอดภัยทุกคนค่ะอ้าวปลอดภัยคุณสามี no ปลอดภัยอย่างนี้ฮะนี้ <laughs> ปลอดภัย โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ